เหล่ากาชาดจังหวัดตากร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ที่ตำบลแม่ปะค่ะ
ที่บริเวณบ้านเลขที่ สองร้อยสิบสี่ หมู่ เจ็ด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์เคียนทันรัก นายกกิ่งกาชาด อำเภอแม่สอด พร้อมด้วยคณะกรรมการกิ่งกาชาดและเจ้าหน้าที่กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด ร่วมให้การต้อนรับ นางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากพร้อมด้วยคณะที่ได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์อำเภอแม่สอดจำนวนหนึ่งราย คือเด็กชายสุภโชคนนทการอายุ สิบสี่ ปี ตามที่สภากาชาดไทยแจ้งว่า กองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้จัดส่งบัญชีรายชื่อ ผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นราษฎรในพื้นที่จังหวัดตาก ทางสภากาชาดไทย จึงขอความอนุเคราะห์จากเหล่ากาชาดจังหวัดตาก ร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด ลงพื้นที่ออกเยี่ยมตามคำแนะนำและแนะแนวทาง ในการพิจารณาดูแลผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ เพื่อรายงานสภากาชาดไทยต่อไป